สวัสดีครับ วันนี้บ้าบอคอกีฬานะครับ โดยปุ๊กว่างโจวแล้วก็เกียรตินันทขว้างนะครับ เราก็จะมาจัดรายการกีฬาทุกๆวันเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็หัวข้อเราก็พยายามจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ให้ซ้ำวันนี้อย่างกระชับเลย คุยเรื่องที่เราไม่เคยคุยคือเรื่อง หนังที่เกี่ยวกับกีฬาหรือว่า Sports Movie นั่นเองนะครับ เพราะว่า Sport Movie เนี่ยใน Netflix Disney Plus Hollywood ผู้จัดการทีม player นักเตะสตงสตาฟแม้กระทั่ง agent ของนักกีฬายังกลายถูกมาทำเป็นหนัง เพราะฉะนั้นเรื่องของ
อืม
sport movie ซึ่งเราไม่เคยแตะเลยเนี่ย ก็น่าคุยกันนะ
ครับ
อ่ะปุ๊หนังที่เกี่ยวกับกีฬา จริงๆ เรื่องอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังที่มี Rotten Tomato เต็มร้อย Rotten เนี่ยผมไม่ได้เชื่อตั้งนานแล้ว Rotten Tomato โถเอ้ยก็การตลาดนะครับ ไม่เคยมองมาตั้งนานแล้ว หนังอะไรก็ได้ที่เราชอบไม่ต้องเกี่ยวกับ IMDb หรือว่า Rotten Tomato เราชอบเรื่องอะไรกัน
ถ้าพูดถึงตัวผมเองนะฮะสมัยเด็กๆที่ดูหนังเกี่ยวกับกีฬาแล้วประทับใจ
ROE
ไม่ใช่นั่นมันกีฬาทำบนห้องนะฮะ
อืม
แต่ของผมเนี่ยก็หนังในดวงใจก็คงเป็นร็อกกี้ครับ
ร็อกกี้ร็อกกี้ก็
เป็นร็อกกี้ตั้งแต่ภาคหนึ่งแต่ว่าต้องร็อกกี้
ต้องภาคแรก
ภาคแรกมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับชีวประวัติของร็อกกี้มัลโม
ภาคแรก อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ มันเหมือนว่าไม่เคยมีใครทำหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจ
อาจจะมีคนทำเป็นสารคดีแล้วก็ไม่ดังแต่พอเป็นล็อกกี้แบบฮอลลีวูดเนี่ยมันมาเต็มอะ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ปลาย 70มันมีเรื่องของ ตอนนั้นมันมีเรื่องของสงครามเย็นอยู่นะครับเขาก็ใช้ตัวล็อกกี้หรือว่าแรมโบ้เนี่ยในการเป็นพาหนะเป็นสื่อที่จะทำให้อเมริการู้สึกว่าฉันใหญ่กว่าทุกชาติ
อืม
ฉันใหญ่กว่ารัสเซีย โลกของประชาธิปไตยใหญ่กว่าโลกของคอมมิวนิสต์แต่ว่าเบื้องหลังของหนังมันก็จะไม่ได้อธิบายเหล่านี้
อืมใช่เพราะว่าตั้งแต่พอเราได้ดูร็อกกี้ภาคแรกแล้วก็มีภาคสองภาคสามภาคสี่อะไรเป็นแบบเหมือนว่าซีรีส์ของร็อกกี้เลยเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าสนใจแล้วก็ติดตามกีฬาหมัดหมัดมวยมวย
อืม
เป็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหมือนกัน
ชอบอะไรของล็อกกี้มากที่สุดเพราะว่าเพลงประกอบมันก็ดังมาก
ใช่ใช่
Gonna Find Out Gonna Find Now นี่เฟอร์กี้ก็ชอบนะ
อืม
นักแสดงก็
ตึดึงตึงตึงตึง
Gonna Find Now
ตึงตึงตึงอ๋อนี่ฮะ
ก็ นักแสดงก็เก่ง นะครับ
ใช่ ซิลเวสเตอร์สตาโลเน่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหผมว่า
แล้วก็คู่เขาที่ผิวสีอะนะก็เก่ง
ใช่ครับใช่
ที่ผมแบบพองๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คงชอบคงจะเป็นลักษณะเรื่องการเดินเรื่องมากกว่าเพราะว่าเขาเริ่มต้นจาก การที่นักกีฬาแบบตอนแรก ชกมวยแล้วก็ลงท้ายก็คือไม่ได้มาชกแล้วตอนหลังมันมีแรงบันดาลใจอะไรต่างๆที่ทำให้เขาเนี่ยต้อง กลับมาชกมวย
อืม
ในตอนสุดท้ายแล้วมัน ถ้าจะพูดตรงๆว่าจำไม่ค่อยได้แต่ว่าความประทับใจเนี่ยยังคงติดติดตาอยู่นะครับซึ่ง
อืม
ก็เป็นหนังที่ผมประทับใจมากที่สุดแล้วตัวพี่เกียงล่ะ
เพื่อนๆกับปุ๊เคยสงสัยไหมว่า หนังที่เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยเวลาทำเงินนะครับเวลาทำเงิน กับเวลาได้รางวัล ฟังให้ดีนะ
อืมอืม
หนังที่เกี่ยวกับกีฬาเวลาทำเงิน กับเวลาได้รางวัลเนี่ยมักจะเป็นคนละเรื่องกัน
อ่าใช่ใช่ ส่วนใหญ่หนังที่ดีมักจะไม่ค่อยทำเงินนะ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
หนังกีฬากีฬาคือการต่อสู้เพื่อชัยชนะแข่งขันกันบทบี้ดราม่านู้นนั่นนี้กัน
ครับ
หนังกีฬาที่จะได้เงินนะครับต้องไปทำเป็น feature เป็นหนังดราม่าคือหมายว่าใส่แสงสีเสียงเข้าไปแบบล็อกกี้เนี่ยคือตึ้งตึ้งตึ้งตื้อหรือไม่ก็ทำแบบฉากต่อสู้ที่มันดูโอเวอร์เกินจริง
อ๋อ
สมมติว่ามวยมันชกกันแค่ประมาณเท่านี้พอเนี่ยพอไปเป็นหนังปุ๊บโอ้โหมันไปแบบประมาณเนี้ยอะไรที่มันร้องไห้นิดนึงก็ร้องไห้เยอะๆอะไรที่มันพูดเสียงเบาๆก็แผดเสียงมัน คือหนังกีฬาที่เกี่ยวกับ ถ้าจะทำเงินนะ
ครับ
คนติดตามนะคุณต้องทำให้มันเกิน extreme สุดๆเขาเรียกเป็นหนัง
อื ม
feature
แล้วมันมีความเป็น จริง หรือว่าความเป็นดราม่าเนี่ยสัดส่วนมันกำหนดไหมครับพี่เกียง
โอ้คำถามนี้ดีก็คือถ้าคุณจะทำเป็นดราม่าแทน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 อะไรอย่างนี้นะคุณก็จะเสียความจริงไปแล้ว
อืม อืม
ชีวิตของนักมวยคนนี้ชีวิตของปุ๊กว่างโจวชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีแค่นี้เองแต่พอบอกว่าอ่ะงั้นทำเป็นดราม่าแล้วกันทำเป็น feature หูทำซะใหญ่โตยาวลึกเกินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความจริงก็จะเสียไปแล้วความจริงก็จะเหลือแค่นี้
อืม อืม
เพราะว่ามันถูกสิ่งที่เป็นดราม่าหรือ dramatic เนี่ยมาห่อหุ้มเพลงหนังดนตรีร้องห่มร้องไห้โอเวอร์ใส่เข้าไปความเป็นจริงที่มันมีอยู่แค่นี้มันก็ถูกขยายขยายขยาย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถามดีคือถ้าเป็นหนังกีฬาที่เป็นสายดราม่า feature นะ ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
ไม่ค่อยน่าเชื่อถือแต่ว่าทำเงินไหมฮะ
อย่างเช่น แต่ว่าทำเงินเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
mass เพราะว่าคนดูทั้งโลกอินง่ายชอบง่ายดูแล้วโอ้โหมันสนุกเว้ยแม่งโคตรสนุกเลยสนุกมากเลยแต่ถ้าไปทำตามชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย เป็นสารคดีอ่ะ ดูเสร็จปุ๊บก็หลับเป็น entertainment sleeping pill คือเป็นความบันเทิงที่เหมือนยานอนหลับคือดูแล้วก็หลับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเวลาปุ๊หรือผมหรือคุณผู้ฟังหรือเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ใช่
ทำชีวิตตัวเองด้านกีฬานะก็ต้องเลือกว่าถ้าอยากได้ตังค์ ทำเป็นแบบฮอลลีวูดดราม่า dramatic ไปเลยแทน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 ใส่เพลงดนตรีระบงระเบิดลง
อืม
วิ่งร้องห่มร้องไห้ ถ้าจะทำแบบเหมือนจริงเป็น documentary สารคดีเนี่ยก็อย่าหวังว่าจะได้ตังค์แต่ได้อะไรได้รางวัลได้ความน่าเชื่อถือเพราะว่าทำเสมือนจริงไม่ไปบวมใหญ่ยายขยาย
อืม
get ไหม
อืม โอเคครับใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ยเวลาเข้าหนังกีฬากันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นล็อกกี้เป็นเฟอร์กี้โรนัลโดเมสซี่ซาร่าเขาเลือกแล้ว ทำหนังซาร่าทำหนังโดจะเอาอะไรถ้าเอารางวัลไปสารคดี
อืม
ถ้าจะเอาตังค์ไปสายดราม่าเรียกว่าดราม่าก็ได้ครับแต่มันคือ feature เพราะหนังกีฬาตั้งแต่มีมาทั้งหมดเลยในโลกภาพยนตร์เนี่ยถ้าเอาหลักๆเลยนะ มันก็มี2แนวทางนี้ไปดูเลยเนี่ยล็อกกี้ตรงนี้นะ
ครับ อืม
Billion Dollar Baby
อ๋อ
อยู่ตรงนี้
ครับ
อะไรอีกล่ะ มันก็จะอยู่ตรงมุมนี้แต่ถ้าไปแบบ เฟอร์กี้ Never Give In เงี้ยไม่ได้ตังค์
แต่ได้ความ
แต่ได้คำชื่นชมจากนักวิจารณ์
ความชื่นชมอืมอืม
แต่ถ้าว่าเฟอร์กี้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสารคดี Never Give In นะครับที่เพิ่งฉายปีที่แล้วเนี่ยถ้าเขาสลับโยกมาอยู่ทางฝ่ายดราม่าเขาก็ต้องลื้อใหม่แล้ว
อืม
พอเฟอร์กี้ได้3แชมป์ซึ่งปกติก็คือหูดีใจเท่านี้หูแต่พอเฟอร์กี้เป็นหนังดราม่าปุ๊บโอ้โหเหมือนซุปเปอร์แมนตีลังการิมสนามแบบใส่เพลงเพิงวิ่งร้องห่มร้องไห้
อืม อืม
พอจะเข้าใจไหมพอเป็นสารคดีเนี่ยไม่มีดราม่าแต่มีความสมจริง
ครับ มีไหมครับในแวดวงวงการบันเทิงเนี่ยที่ว่าหนังที่เอาจากชีวิตจริงเพียวๆเยอะๆมากๆแล้วได้ทำเงินด้วย สามารถทำเงินได้
มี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  มีแต่ว่านึกไม่ออกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดังอะไรแบบมีนะแต่มันนึกไม่ออกอาจจะเป็นเรื่อง ทำเงินด้วยใช่ไหม
ทำเงินด้วยครับทำเงินได้รางวัลด้วยนะถ้าเกิดอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ถ้าอย่างนี้ผมว่าอาจจะหาไม่ค่อยเจอ
อืมถ้าจะให้นึกออกก็เป็นเรื่องนักแข่งรถของไอตันเซนนา ที่เป็นนักแข่งรถชาวบราซิลแต่ว่าได้ตังค์แค่ไหนเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าได้รางวัลเยอะแล้วก็เหมือนจะได้เงินประมาณหนึ่งคือเป็นงานที่ได้เงินมากกว่าบรรดาหนังสารคดี
อ๋อ ครับ อืม
ของในการทั่วๆไป
พอถามคำถามมาเยอะแยะเลยเลยอยากจะรู้อ่ะหนังในดวงใจของพี่เกียงล่ะ ที่เป็นสาย
ถ้า กีฬา
กีฬาแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวแล้วก็ทำให้พี่เกียงเนี่ยถูกใจและประทับใจมากที่สุดนะครับ
ต้องย้อนกลับไปปี 1994 หรือว่า
อืม
28 ปีที่แล้วต้องขออภัยเพราะว่าอาจจะไปอ้างอิงหนังที่มันเก่าเกินไปแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมาตลอดอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่อง
โอ้
Hoop Dream นะครับ Hoop ที่แปลว่าไอ้ห่วงอะ
อ๋อ
Hoop อะ H O O P Hoop
ฮูลาฮูป
Hula Hula Hoop
ฮูลาฮูป
Dream ก็ความฝันนะครับ
อ๋อ Hoop Dreams อ่า
มันเป็นหนังสารคดีที่อย่างนี้ครับ มันใช้การถ่ายทำติดตามอายุจริงของนักกีฬา
อืม
หมายความว่าถ้านักกีฬาอายุเพียงแค่ 15 แล้วหนังเนี่ยมันถ่ายถึงอายุ 20 เขาก็ติดตามแต่นักกีฬาไปเลย 5 ปี
หนังกว่าจะฉายก็คือหลังจาก5ปีไปแล้ว
เขาต้องการจะดูซิว่านักกีฬาคนนี้มาเป็นนักบาสเกตบอลเนี่ยนะครับ
เอาตัว
เติบโตจากอายุ 15 สมมุตินะครับ 15 ก็มาถ่ายละ
อืม
16
อืม
ก็มาถ่ายละ 17 18 19 ถ่ายถึง 20 แล้วค่อยฉาย
โอ้โหคนที่ผู้อำนวยการสร้างหรือว่าผู้กำกับนี่ต้องอดทนอย่างมากๆเลยนะฮะ
ก็อาจจะมี footage ประมาณ 1,200 ม้วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาตัดต่อ
โอ้โห
แล้วเขาถ่ายจริงครับ
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าระยะเวลาเนี่ยมันกี่ปี แต่โอ้โหแต่ถ่ายหลายปี
เออ
แล้วบางทีบางครั้งเด็กคนนี้นะครับ เรียน high school เนี่ย กลับไปที่บ้านเพื่ออ่านหนังสือสอบ ตากล้องก็ไปนั่งกับพื้น แล้วก็ถ่ายบนเตียงเนาะ
อืม
เนี่ยนักกีฬาคนเนี้ย
ครับ
ก็ยังอยู่บนเตียงนอนเพื่ออ่านหนังสือสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย footage ที่มันเป็น footage จริงๆเนี่ย คิดดูว่าเขาจะมีมากขนาดไหน คือหนึ่งคือถ่ายตามอายุจริง
อืม
ไม่มีว่ามาตัดต่ออะไรไปมา เราจะเห็นการเติบโตของตัวละครที่มันเติบโตตามอายุจริง
แล้ว บทสรุปของหนังเรื่องนี้เนี่ยที่พี่ชอบเนี่ย ท้ายสุดเนี่ยมันเป็นไปตามที่ผู้กำกับหรือว่า คนอำนวยการสร้างเนี่ย ตรงตามใจเขาไหมว่าคือเด็กเนี่ยจากเริ่มต้นเมื่ออายุ15
อืม
สมมุตินะฮะแล้วถ่ายไป5ปีจน20เนี่ยเขาสำเร็จตามสิ่งที่เขาวาดฝันไว้หรือว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไอตัว เขา20เนี่ยเขาก็ไม่ได้สำเร็จหรอกเพียงแต่ว่าต้องแทรกดราม่าเพื่อให้หนังเนี่ย จบแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จตามที่ฝัน
โอ้นี่คุณเริ่มมีพัฒนาการในการเป็นคนตั้งคำถามนะ ผมเสนอเลยว่าอยากให้ไปอ่านข่าวกีฬาเช้ากีฬาเข้มนะครับ แทนผู้ชายที่อยู่ในรายการนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นคนขวามือของผมนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่คนซ้ายนะครับ คนซ้ายเดี๋ยวโดนไล่ออกเลยนะคำถามนี้ตอบได้เลยว่าที่สุดแล้วหนังเรื่อง Hoop Dream เนี่ย มันก็ไปถึงจุดที่หนังมันต้องการที่จะให้ไปถึงคือให้เห็นว่าชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยแม้มีความตั้งใจและมากมายแล้ว สูงส่งแล้ว มุ่งมั่นแล้ว
อืม
ก็อาจจะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อก็คือ
คือหนังเรื่องนี้เวลาที่มันตั้งโจทย์ถ่ายทำเนี่ยปุ๊
ครับ
มันไม่วางธงเอาไว้ข้างหน้าว่ามันควรจะไปแบบโอ้คว้าแชมป์
หรือว่าไปเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพหรืออะไรขึ้นมาไม่
เขาให้ตัวละครมันเป็นไปตามชะตากรรมเลยว่า พอตัวละครชะตากรรมนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ก็ให้เป็นไปตามนั้น
ศัพท์ทางหนังนี่เขาจะเรียกว่าอะไร reality film
Underdog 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 Dog
underdog เลยคาดเดาไม่ได้
คือเป็นตัวละครที่ทุกอย่างนั้นเป็นรองหมดนะครับไม่มีอะไรเป็นต่อทางฐานะทางสังคม
อืม ครับ
ไม่มีอะไรเป็นต่อทางเรื่องของต้นทุนในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยหนัง
อืม
Underdog เนี่ยมันจะจับใจคนดูได้ค่อนข้างง่าย สังเกตนะ Underdog อ่ะไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรก็ตาม ผู้หญิง โคโยตี้ ugly อะไรก็แล้วแต่นะ มัน Underdog มันเป็นหนังที่คนไทย อ่อนไหวหลังรักชอบได้ง่าย เพราะว่ามันเริ่มจากการที่ตัวละครมันต้องต่อสู้ขึ้นมาก่อน
อืม
มันหนังเรื่องโกที่เป็นหนังกีฬาเหมือนกัน
อ๋ออ่าอ่าใช่ใช่
นั่นก็ Underdog คือโอ้โหลุกขึ้นฟันฝ่า Underdog เป็นหนังแนวหนึ่งที่คนไทยมักจะชอบ แล้วพอชนะแล้ว
มัน
winner แล้วเนี่ย คนไทยก็ยิ่งรู้สึกว่า อิ่มเอมเติมเต็ม แต่ที่ผมชอบ Hoop Dream เพราะว่า มันไม่ได้success ในท้ายที่สุด มันบอกกับเราว่าที่สุดแล้ว
อ๋อ
แม้คุณจะแบบตั้งใจอ่านหนังสือสอบแทบตาย แม้คุณจะให้พ่อแม่ขับรถไปสอบ ติวเสาร์อาทิตย์แทบตาย
อืม
แม้จะมีคนบอกคุณว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แทบตายที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก
โอ้โห
สิ่งที่มันเล่ามาทั้งหมดเป็นเพียงแค่เปลือกของมายาคติเป็นไงผมจบเจ๋งป่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันทำให้คนดูเนี่ย
นะ
คาดเดาไม่ออกเหมือนกันสำหรับคนที่ดู
ใช่
รอบแรกๆรอบสื่อหรือว่ารอบที่พวก press release อะไรต่างๆเนี่ยทำให้แบบ เราก็คิดว่าเฮ้ยหนังเนี่ย ความที่ว่าเป็นหนังเนี่ย เริ่มต้นทำงานหนักทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดไปตาม concept ท้ายสุดมันต้อง happy ending
จากมีความฝันแบบอเมริกันชน success แบบนั้น
อ่าแบบขึ้นมาโอ้โห
มีบ้านมีรถอะไรเงี้ย
พวก หนัง feel good อย่างขึ้นมาแบบถ้าคุณทำสำเร็จคุณทำตรงนี้เป็น step แล้วท้ายสุดคุณจะได้ผลลัพธ์ของการที่คุณลงทุนตรงนั้น
ใช่
ซึ่งเรื่องของเรื่องนี้ไม่ใช่
ใช่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ดูหนังจริงจังหรือเป็นนักวิจารณ์นะครับ
โอ้โห อืม
อันนี้ขอพูดนิดนึงแล้วกันทำไมที่สุดแล้วพอเราดูหนังไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยพอให้เลือกหนังตระกูลไหนชอบสุดเนี่ยนักวิจารณ์99%มักชอบหนังสารคดี เพราะมันเสนอสิ่งที่เป็นความเป็นจริง
อืม ครับ
มันไม่ถูกห่อหุ้มว่าโอ้คุณต้องชนะเลยเป็น winner คุณต้องมีบ้านมีรถแล้วชีวิตก็แต่งงานกับนางฟ้าแสนสวย
อืม
ชีวิตจริงไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ใช
บางทีคุณพยายามแทบตาย
่
คุณอาจจะเป็นคนตกงานก็ได้เมื่อเรียนจบจุฬาธรรมศาสตร์
อืม
เข้าใจยังคือสารคดีเนี่ย มันพูดความจริง สัจธรรม แต่ดราม่ามันพูดความลวง สร้างฝันมายาให้คนเอาไปเสพเดือดแล้วบอกว่าเออฉันอิ่มเหลือเกิน สุดยอดไหม
มันแย่ตรงที่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนเรามันชอบเสพดราม่าเสพ
อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่านี่ก็เป็นหัวข้อที่โหวันนี้หัวข้อนี้มันเหมือนกันเนอะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมันต่อก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องอะไร เผลอๆนะ
ครับ
เผลอๆนะ วันพุธเนี่ยเราจะไปดู One for the Road นะครับของคุณบาสฉลาดแกมโกง เราจะไปดูกัน เผลอๆเรามาคุยเรื่องหนังเรื่องนี้ด้วยกันว่า เรารู้สึกไงกับ One for the Road
ครับ
ชอบไม่ชอบเราก็จะพูดจะว่าจะชมนะครับ เราไม่เกรงใจ
อืมดีครับดีครับ
นะครับ เพราะว่าใครอยากจะเกลียดก็เกลียดมาใครอยากชอบก็ชอบมา
นี่แหละคือจุดเด่นหรือว่าสิ่งที่ดีของนักวิจารณ์
อืม
เราต้องเสนอในสิ่งที่เป็นความจริง
ใช่
แล้วในมุมมองของเรานะฮะ
อ่า
นักวิจารณ์นี่ต้องเสนอในมุมมองของตัวเองไม่ใช่เสนอมุมมองของสังคมรอบข้างออกมาเป็นนักวิจารณ์นั่นคือนักวิจารณ์ที่ไม่ดี
ดีก็ชม ไม่ดีก็ติมันจะรู้จักกัน ลีลาผมนี่พอจะไปต่อสู้กับอาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้ไหม
เออ
ขึ้นเวทีไปแล้ว
น่าจะยากฮะ <laughs> โอเคครับ
อ่ะนะครับ ก็ขอบคุณที่มาติดตามกัน อย่าลืมช่วยกด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมมีนาคมปีหน้าบ้าบอคอกีฬาเนี่ยจะไปบ้าบอที่
กดไลค์กดแชร์นะครับ ข้อกีฬา
7-8 สนามที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ครับผม
วันนี้สองคนขอลาไปก่อน
ขอกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ